งดงามและสวยงามอย่างนี้เนี่ย เขาจะต้อนรับกับพระภิกษุประเภทใด และมีภูมิธรรมภูมิบารมีนั้นเนี่ย กับภิกษุรูปใด คือจริงๆแล้วเนี่ย ภิกษุผู้บวชมาแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพระปฏิบัติบวชใหม่หรือว่าบวชเก่าก็ดี จิตใจนั้นเนี่ย ไม่อยากจะระเหเร่ร่อนสักเท่าไรนักหรอก อยากจะปักหลักบำเพ็ญอยู่กับสถานที่ตรงนั้นตรงนั้นเนี่ย แบบให้ดีที่สุด และก็ให้พบความสุขความเจริญในธรรม แต่เหตุมันก็มีอยู่ว่า สถานที่มันเลือกพระภิกษุ และพระภิกษุที่จะอยู่ในสถานที่ที่มันเกิดความสวยงามเนี่ย มันดังทิพยวิมานที่จำแรงมาเนี่ย ถ้าคิดไปแล้วเนี่ย มันก็น่าสงสารพระ ถ้าคิดไปแล้วมันก็น่าสงสารพระ ต่อให้พระนี้เนี่ยดีขนาดไหนก็ช่าง แต่มันไม่ใช่คู่บุญบารมีกันมาเนี่ย ถึงยังไง มันก็ต้องมีเหตุ ให้อำลาสถานที่แห่งนั้นไป ไม่วันแล้วคนแล้วคนเล่า ไม่ว่าพระรูปใดมาก็คนแล้วคนเล่า ก็ตีตัวออกห่างไป บางทีเราไปทำความเข้าใจเนี่ยเราไปเข้าใจว่า เจ้าที่แรงบ้างมัคคทายกแรงบ้าง หรือไม่ก็ ชาวบ้านแรงบ้าง สุดแท้แต่ว่ามันจะเกิดมันจะเป็นยังไงก็แล้วแต่เนี่ยสุดแท้ที่จะสรรหาเรื่องเหล่านั้นเนี่ย มาเล่า แต่ทีนี้เนี่ยนะ สถานที่แต่ละแห่งเนี่ย ที่เขาจัดสรรเอาไว้ด้วยความสวยงามด้วยความบันเทิงใจเนี่ย เขา เก็บมรรคผลนี่เนี่ย ซ่อนเอาไว้อยู่ในสถานที่ตรงนั้น บวกกับว่า วันดีคืนดีเนี่ยก็จะมีผู้ที่มากได้บารมีเนี่ย มาปฏิบัติ ในสถานที่ตรงนั้น และก็ได้มรรคได้ผล ได้อัดได้ทำไป ไม่ว่าจะเป็น พระโสดาบันพระสกิทาพระอนาคา หรือไม่ก็พระอรหันต์ เพราะเชื่อได้เลยว่าสถานที่นั้นๆเนี่ย มันใช่ว่า เขาจะเห็นแก่พระหรือนับถือพระทุกองค์ไปก็ไม่ แต่ สิ่งที่ลึกไปกว่านั้นก็คือ อำนาจธรรม อำนาจของพระ ที่จะไปต่อยอดกับสถานที่นั้นๆเนี่ย มันมีเหตุมีปัจจัยมันมีแรงธรรมเนี่ยเกื้อหนุนมาแล้ว ว่าจะไปสำเร็จธรรมเนี่ยในสถานที่ตรงนั้น และการที่จะไปอยู่บำเพ็ญธรรมให้บรรลุธรรมในสถานที่ตรงนั้นเนี่ย จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเคลียร์พระเก่าๆแก่ๆออกให้หมด ไม่ให้เกะกะลูกตา และเป็นไปเพื่อการ ต้อนรับ แก่ภิกษุสงฆ์ ที่จะเดินทางมา เพื่อบรรลุธรรม ในสถานที่นั้น อันธรรมข้อนี้เนี่ย ทุกคนก็ย่อมรู้ดี และก็เข้าใจดี ว่ามันเป็นอย่างนั้น อันนี้ พอแต่ คู่บุญบารมีมาอยู่ตรงนี้แล้ว และอุบาสกอุบาสิกาหรือว่าพุทธบริษัทนั้นเนี่ย ผู้มาเกื้อหนุนในธรรมนั้นเนี่ย ก็ได้อุปถากอุปถัมภ์ จนกลายมาว่า มีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญ และก็ได้รับอานิสงส์ ของบุญทานบารมีที่อุปถัมภ์ครูบาอาจารย์องค์นั้นๆเนี่ยอย่างอุ่นหนาฝาคั่ง งานไม่ได้ก็ได้งาน ปัจจัยเงินทองที่ขาดเขินนั้นเนี่ย ก็เกิดการคล่องเนื้อคล่องมือ และเต็มไปด้วย ความมีเสน่หา ของคนจำนวนมาก ไม่ว่าจะเปิดกิจการค้าใดๆอะไรทั้งสิ้น ล้วนแล้วแต่เจริญงอกงามไพบูลย์ ตามที่ พุทธดำรัสเนี่ยตรัสเอาไว้ว่า ผู้ใดที่ประพฤติวัดปฏิบัติธรรม หรืออุปถัมภ์พระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ย่อมเป็นที่รัก ของอมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย และทีนี้เรามาดูส่วนของคำว่าผู้บันดาล ในส่วนของคำว่าอานิสงส์ สถานที่ ภูมิธรรม และบุคคลผู้สถิตอยู่ในสถานที่นั้นๆเนี่ย เขาไม่มีโอกาสหรอกเขาไม่มีความคิดหรอกที่จะแล้งน้ำใจ กับบุคคลที่ จะเกื้อหนุนคุณธรรมเนี่ย ของภิกษุรูปนั้นๆเนี่ย ให้ถึงเป้าหมายสุดของมรรคผล เขาจะพเนาพนอ หยิบยื่นความสะดวกสบายอันเป็นอริยทิพย์เนี่ย ให้แก่มนุษย์คนนั้นให้แก่คนนั้นๆเนี่ย นำไม่จะไปจับจ่ายใช้สอย และพบความสุขความเจริญ จนกลายมาเป็นว่า ทำไมครูบาอาจารย์ทั้งหลาย เมื่อได้รับการ อุปถากอุปถัมภ์แล้วเนี่ย ญาติโยม มักจะลืมตาอ้าปากได้ ไม่มากก็น้อย และมีความสุขมีความไพบูลย์เนี่ยอยู่เสมอต้นเสมอปลาย เหตุก็มาจาก คำว่าอริยทรัพย์เนี่ย มันเกิดขึ้นกับพระภิกษุสงฆ์ แต่บุคคลผู้จะทนุบำรุงอริยสงฆ์เนี่ย ให้สำเร็จประโยชน์ได้นั้นเนี่ย ก็คือพวกกายทิพย์ บวกกับสถานที่นั้นเนี่ย เป็นไปเพื่อการรองรับอริยสงฆ์อริยเจ้านั้นเนี่ย บังเกิดขึ้นกับสถานที่ตรงนั้นเนี่ย มีหรือ ทานบารมีเนี่ย ที่คนหลั่งไหลเข้าไปสร้างเข้าไปทำนั้นเนี่ย มันจะไม่สำฤทธิ์ผลในเร็ววัน นี่คือเหตุผลนี่คือเหตุธรรม ที่เราเข้าใจกันดีว่าเป็นอย่างนั้น ทีนี้ส่วนประการที่สอง เมื่อทานนั้นเนี่ย เจาะจงลงไปในสถานที่ตรงนั้นแล้วเนี่ย ด้วยความไพบูลย์ ด้วยความยิ่งใหญ่ คำถามก็มีอยู่ว่า พระอริยเจ้าก็ดีอริยสงฆ์ขั้นใดขั้นหนึ่งก็ดีเนี่ย ท่านวางตัวอย่างไง ถึงจะไม่ทุกข์กับลาภสักการะ ที่พุทธบริษัทนั้นเนี่ย นำพา นำมาถวายให้ จริงๆแล้วเนี่ย ธรรมข้อนี้เนี่ย มีคำอธิบายเอาไว้อยู่สองอย่างด้วยกัน คืออย่างที่หนึ่ง มันเป็นการสงเคราะห์บำรุงเพื่อให้รู้ว่า นี่คืออานิสงส์ของธรรม ไม่ว่าจะเป็นกุฏิ ไม่ว่าจะเป็นศาลาไม่ว่าจะเป็นยวดยานพาหนะ และไม่ว่าจะเป็นจิปาถะหลายๆอย่างในการที่เกิดขึ้นด้วยอำนาจของธรรมเนี่ย เราจะไปปฏิเสธสิ่งนั้นว่ามันเกินเหตุเกินผลก็ไม่ได้ เพราะบาอานิสงส์เนี่ย ของการบรรลุธรรมของครูบาอาจารย์แต่ละรูปแต่ละท่านนั้นเนี่ยมันมีบารมีมาก เพราะทวยเทพเทวดาเขาจะจัดสรรทานอันปราณีตนี้เนี่ย มารองรับเนี่ยคือมามอบให้นั้นเนี่ยอยู่ตลอดเวลา ทั้งกลางวันกลางคืน เพราะว่าพระแต่ละองค์นั้นเนี่ย ถามดูที่ว่า ตั้งแต่เริ่มต้นก่อนมาบวชเนี่ย เนยใสเป็นยังไงก็ไม่มีใครรู้จัก ไอ้เนยข้นยังไงก็ไม่มีใครรู้จัก และน้ำผึ้งเดือนห้านี้เนี่ยถามว่าก็ไม่มีใครรู้จัก แล้วก็อาหารอันปราณีต ที่มีวิตามินต่อร่างกายเนี่ยถามว่าพระ แต่ละองค์ที่บำเพ็ญมาเนี่ยก็ไม่มีใครรู้จัก เพราะว่าพระเหล่านั้นเนี่ย ก็ใช่ว่าจะเป็นคนทุมากดีเนี่ยเดินทางมา จากเศรษฐีมาเกิดหรือว่ามาบำเพ็ญเสียที่ไหน แต่ละคนนั้นเนี่ย ตกไปอยู่ในท่ามกลางของความลำบากความอัตคัดความยากจน และก็ ขาดแคลน ปัจจัยสี่มาตั้งแต่เริ่มต้น ด้วยเหตุนี้เองเนี่ย พอปฏิบัตินั้นเนี่ย มันถูกยกขึ้นไปพิจารณา และเป็นที่ยอมรับของพวกทวยเทพเทวาทั้งหลายแล้วเนี่ย ไอ้คำว่าเนยใสเนยข้น ไอ้คำว่าน้ำผึ้งเดือนห้า ไอ้คำว่า อาหาร ที่ ดีต่อสุขภาพนี้เนี่ย มันก็จะถูกจัดสรร มาเอาอกเอาใจ แก่พระภิกษุนั้นๆบางทีดีไม่ดีก็ล้นเนื้อเหลือตัว กลายมาเป็น ญาติโยมลูกศิษย์ลูกหา ได้พึ่งพาอาศัย ในบารมีของครูบาอาจารย์นั้นๆ ซึ่งเราก็พอจะเดาได้ว่า มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ มันจะผิดกันกับ ปางก่อน ก่อนที่จะมาบวช เพราะแต่ละรูปแต่ละท่านนั้นเนี่ยก็ใช่ว่าจะอุ่นหนาฝาคั่งเสียที่ไหน แต่ละคนเนี่ยก็โอ้โห ไม่อยากจะเล่าเลยไอ้ชะตาชีวิตก่อนมาบวชนี้นี่ มันอัตคัดขัดสนมันแค้นแค้น ไม่มีหรอกไอ้คำว่าความสมบูรณ์ไม่มีหรอกไอ้คำว่าความอิ่มความเต็มเนี่ย คือมันแทบจะหาไม่ได้ แต่ด้วยอำนาจของอริยทรัพย์เนี่ย ที่มันเกิดพร้อมกับที่ว่าสถานที่ที่เอื้อ ผลประโยชน์ให้นี้แหละ เป็นเหตุที่ทำให้ทักษิณาทานจากทวยเทพเทวดาเนี่ย ถูกจัดสรรลงมา เพื่อจะฟูมฟัก ความเป็นภิกษุสงฆ์งดงามในท่ามกลางของมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งเนี่ย ได้ก่อตัวขึ้นนับตั้งแต่วินาทีนั้นเป็นต้นไป เราไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้ว่าไอ้ความศรัทธาของคนทั้งหลายเนี่ย ทำไมจะต้องเจาะจงลงมาอยู่ในลักษณะเช่นนี้ เป็นลักษณะเช่นนี้ พระภิกษุบางจำพวกบางรูปบางท่าน อยู่ข้างๆกันก็มี หรือว่าอยู่ใกล้เคียงกันก็มี แต่ไม่ได้รับความดูแลเอาใจใส่ ไม่ได้รับการอุปถัมภ์จากทวยเทพเทวดาหรือพุทธบริษัททั้งหลาย ข้อนี้มันก็น่าคิด ในเมื่อคนเราบวชมาแล้วเนี่ย มีศีลมีธรรมออกมาจากอุโบสถแล้วเนี่ย ทุกคนก็คิดว่านี่คือพระ นี่คือสิ่งที่เรานั้นต้องเทิดทูนบูชาว่านี้เนี่ย ทำบุญแล้วเนี่ย เราได้บุญ 100% แต่ความเป็นจริงนั้นนี่บางครั้งเนี่ย ถ้าเราคิดมันอาจจะเป็นอย่างนั้นเนี่ย แต่มันตรงกันข้ามบางครั้ง คือคำว่าต้องใช้คำว่าบางครั้งเนี่ย มันก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นเสมอไป เพราะ ผลพวงแห่งอดีตชาติ ที่ได้สร้างทำขึ้นไว้ในขณะที่ ภิกษุเหล่านั้นเนี่ย ได้มีชีวิตอยู่ ไม่ได้เคยประกอบทานบารมีกุศลใดๆก็ไม่ประกอบไม่ได้เอาใจใส่ หรือไม่ได้ทำให้มันสำเร็จไม่ให้มันเกิดมันไม่พอเกิดประโยชน์ เช่นอย่างจะถวาย กุฏิ ก็ไปร่วมกับเขาบาทหนึ่ง อ้าว เวลาจะทำห้องน้ำเอาสลึงหนึ่ง พอแต่จะไปสร้างโบสถ์เอาเลย10 บาทเลย ทีนี้ปัจจัยเงินทองเหล่านี้เนี่ยมันก็คือปัจจัยเงินทองอยู่ แต่ว่ามูลค่าของการก่อสร้างนี้เนี่ย มันมีราคาแพง บวกกันกับ การที่ว่าบุคคลผู้นั้นเนี่ยใช่ว่าจะไม่มีปัจจัยเงินทอง มี แต่ได้ความเข้าใจว่าโบสถ์มันก็ไม่ใช่ของฉัน ศาลากุฏิมันก็ไม่ใช่ของฉันห้องน้ำนี่มันยิ่งไม่ใช่ของฉันใหญ่ เพราะใครมาก็ถ่ายใครมาก็ขี้เนี่ยมันเป็นของสาธารณชนเนี่ย ใจฉันรับผิดชอบคนเดียวก็เป็นไปไม่ได้ ด้วยความคิด ด้วยความรู้สึกที่มันมีความเข้าใจอย่างนี้เนี่ย